สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Future ในวันจันทร์ที่ 18 พฤศจิกายนนะคะสำหรับเมื่อวันศุกร์นะคะราคาทองคำก็ปรับเพิ่มขึ้นมาได้ 2.65 เหรียญนะคะ ปิดไปที่ 1,289.66 นะคะ แกว่งตัวในกรอบระหว่าง 1,280 ถึง 1,290 ถ้าเป็นในช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ราคาปิดเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะ 1.86 เหรียญ เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง 1,260 ถึง 1,294 ราคาก็ปรับขึ้นในช่วง 3 วันทำการสุดท้ายของสัปดาห์นะคะ เนื่องจากถ้อยแถลงของนางเจเน็ต เยเลน ว่าที่ประธานเฟดคนใหม่ต่อวุฒิสภานะคะ ซึ่งสนับสนุนมาตรการ QE ต่อไปนะคะ แล้วก็ค่าเงิน US ดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงก็เป็นปัจจัยหนุนสำหรับราคาทองคำในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ส่วนสัปดาห์นี้นะคะ คาดว่าราคาทองคำจะแกว่งตัวในกรอบระหว่าง 1,250 ถึง 1,310 นะคะ โดยมีแนวรับของสัปดาห์ที่บริเวณ 1,260 แล้วก็ 1,250 แนวต้านที่บริเวณ 1,300 แล้วก็ 1,310 ปัจจัยหนุนก็ยังเป็นค่าเงิน US ดอลลาร์ที่อ่อนค่าลง แล้วก็การคาดการณ์ว่าเฟดจะยังใช้มาตรการ QE ต่อไปนะคะ ส่วน ข่าวอื่นๆนะคะ ก็มี JP Morgan Chase นะคะ ยอมจ่าย 4,500 ดอลลาร์เพื่อไกล่เกลี่ยคดีกับ 21 บริษัท ด้านการลงทุนที่ได้รับความเสียหาย จากการลงทุนในตราสารหนี้ที่มีหลักทรัพย์จดจำนองค้ำประกันที่ออกโดย JP Morgan Chase แล้วก็ Bear Stearns ในช่วงวิกฤตอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐนะคะ ส่วนในตลาดทองคำนะคะ ก็มี การประกาศจาก World Gold Council นะคะ หรือว่าสภาทองคำโลกเนี่ย ว่าจีนเป็นผู้บริโภคทองคำรายใหญ่ที่สุดนะคะ ในไตรมาสที่ 3 ซึ่งก็บริโภค 210 ตันนะคะ รองลงมาก็เป็นอินเดีย โดยที่อินเดียก็บริโภคน้อยลงไปมากนะคะ ลดลงไปถึง 32% year on year นะคะ ก็ใช้ทองคำอยู่ที่ 148.2 ตันเท่านั้นเองนะคะ ในไตรมาสที่ 3 ส่วนการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจในวันศุกร์นะคะ ก็มีดัชนีกิจกรรมในภาคการผลิตเขตนิวยอร์กนะคะ ติดลบลงไป 2.2 นะคะ แล้วก็ดัชนีราคาสินค้านำเข้าติดลบไป 0.7 นะคะ ยอดผลผลิตภาคอุตสาหกรรมติดลบไป 0.1% อัตราการใช้กำลังการผลิตอยู่ที่ 78.1 นะคะ ต่ำกว่าเดือนก่อนที่ 78.3 ยอดสต็อกสินค้าภาคค้าส่งบวกขึ้นมาได้ 0.4% นะคะ ส่วนแนวโน้มราคาทองคำนะคะ ในช่วงนี้ก็แกว่งตัวในกรอบแคบๆนะคะ ซึ่ง แนวรับของวันนะคะจะอยู่ที่บริเวณ 1,280 แล้วก็ 1,272 นะคะ แนวต้านอยู่ที่บริเวณ 1,290 แล้วก็ 1,295 ถ้าเป็นของสัปดาห์นะคะ อย่างที่บอกไปแล้วว่าอยู่ที่แนวรับ 1,260 แล้วก็ 1,250 นะคะ แนวต้านที่บริเวณ 1,300 แล้วก็ 1,310 ในช่วงนี้นะคะก็มองว่าเมื่อราคาไม่สามารถผ่านแนวต้านบริเวณ 1,295 นะคะ ก็จะมีการอ่อนตัวลงมาก่อน แต่ถ้าหากว่าไม่หลุดบริเวณแนวรับ 1,280 1,270 เนี่ย ก็น่าจะมีโอกาสที่จะดิดกลับขึ้นมาได้นะคะสำหรับวันนี้เราก็ให้ปิดสถานะลองทำกำไรไปก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ ให้ trading ในกรอบระหว่าง 1,272 ถึง 1,295 ก็คือถ้าขึ้นขายลงซื้อนะคะ ก็ให้ trading ไปก่อนในนี้ในช่วงระหว่างนี้ก็อาจจะมีการเบรกจากกรอบนี้ไปนะคะ โดยในวันพุธนี้เนี่ยก็จะมีตัวเลขออกมาค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็รวมถึงการที่เฟดจะเปิดเผยผลการประชุม FOMC ที่ประชุมไปเมื่อวันที่ 29-30 ด้วยนะคะ ซึ่งก็น่าจะอาจจะมีผลทำให้ราคาทองคำแกว่งตัวได้แรงในช่วงปลายสัปดาห์นี้นะคะ ส่วนดาวโจนส์นะคะ เมื่อวันศุกร์ปิดบวกไปได้ 85.48 จุดนะคะ ปิดไปที่ 15,961 จุดนะคะ ราคาน้ำมันดิบในสเมกปรับเพิ่มขึ้น เล็กน้อยนะคะ ไอซ์เปนปรับลดลงมาเล็กน้อย ส่วนค่าเงิน US ดอลลาร์อ่อนค่าลงเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เงินบาทนะคะ เงินบาทอ่อนค่า iShares ซื้อ silver เพิ่มขึ้น 11 ตันนะคะ เกือบ 12 ตัน ถ้าดูภาพเทคนิคของ silver นะคะ ก็เคลื่อนไหวในกรอบแคบๆนะคะ รอที่จะเบรกไปด้านใดด้านหนึ่ง ถ้าหากว่าเบรกเนี่ยก็มีโอกาสที่จะปรับตัว ได้แรงนะคะ โดยมีแนวรับที่บริเวณ 20.5 แล้วก็ 20 นะคะ แนวต้าน 20.9 แล้วก็ 21.2 ส่วนเงินบาทนะคะ เงินบาทเคลื่อนไหวในกรอบโดยระยะยาวแนวโน้มยังคงเป็นเชิงบวก มีแนวรับที่บริเวณ 31.4 แล้วก็ถัดมา 31.2 นะคะ แนวต้าน 31.7 แล้วก็ 31.9 อันนี้ก็ให้ trading long นะคะ ยังมองว่ามีโอกาสที่จะอ่อนตัวได้อีก ส่วน ICE Brent นะคะ ก็ปรับเพิ่มขึ้นแต่ว่า upside ในระยะสั้นเริ่มที่จะจำกัดนะคะ หลังจากที่ RSI เริ่มเข้าสู่เขต Overbought แล้วอาจจะมีแรงขายทำกำไรเกิดขึ้นได้นะคะ แนวรับมีที่ 107.7 แล้วก็ 107.2 นะคะ แนวต้าน 109 แล้วก็ 109.5 ส่วน Single Stock นะคะ วันนี้เราก็มีแนะนำ3ตัวคือ ตัวแรกนะคะคือ True นะคะ ตัวแรกเป็น KTD Z13 นะคะ สำหรับสัญญาล่วงหน้าของ KTD ก็เคลื่อนไหวต่ำกว่าเส้น Moving Average 200 นะคะ ก็ยังเป็นแนวโน้มเชิงลบอยู่ แล้วก็ราคาขึ้นชนแนวต้านแล้วนะคะ มีโอกาสที่จะปรับตัวลดลงได้ ก็มีแนวรับที่บริเวณ 19.6 แล้วก็ถัดมา 19.4 นะคะ แนวต้าน 19.9 แล้วก็ 20.2 ก็ให้หาจังหวะ short นะคะ ถ้าหากว่าราคาไม่ผ่าน trend line ขึ้นไปนะคะ ตัวที่ 2 เป็น True Z13 นะคะ สัญญาล่วงหน้าหุ้น True ก็ปรับตัวขึ้นจนถึงแนวต้านสำคัญแล้วนะคะ แล้วก็ RSI เข้าสู่เขต Overbought ราคามีโอกาสที่จะปรับตัวลดลงได้นะคะ วันนี้ก็มีแนวต้านที่บริเวณ 9.1 นะคะ แล้วก็ถัดมา 9.3 แนวรับที่บริเวณ 8.8 แล้วก็ถัดมา 8.6 นะคะ นี่ก็ให้ trading ในกรอบ ส่วน ITD Z13 นะคะ สัญญาล่วงหน้าของหุ้น ITD ก็เคลื่อนไหวใน Channel ขาขึ้นนะคะ ถ้าหากว่าไม่หลุดแนวรับเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะปรับขึ้นต่อ โดยมีแนวรับที่บริเวณ 5.45 บาท แล้วก็ 5.20 บาทนะคะ แนวต้านที่ 5.65 บาท แล้วก็ 5.80 บาท ส่วนเซ็ต50นะคะ เซ็ต50วันนี้ก็ปรับขึ้นมาจ่อที่จะ break out channel ขาลงนะคะกรอบบนของ channel ขาลงแล้วทำให้ถ้าหากว่าเปิดบวกเนี่ยก็มีแรงที่จะทำให้ดัชนีพุ่งขึ้นต่อได้นะคะ MACD ก็พร้อมที่จะทะยานขึ้นจากศูนย์นะคะ แล้วก็ RSI พร้อมที่จะปรับตัวขึ้นได้ ถ้าหากว่าผ่าน 973 จุดก็ให้ follow long มีแนวรับที่บริเวณ 965 แล้วก็ 957 นะคะ แนวต้านที่ 983 แล้วก็ 987 สำหรับในช่วงเช้าวันนี้นะคะ สภาพัฒน์ก็เปิดเผย GDP ไตรมาสที่ 3 นะคะ ก็คือบวกขึ้นมาได้ 1.2% นะคะ year Q on Q ส่วน year on year ก็ประมาณ 2.7 2.8% นะคะ ซึ่งอันนี้ก็ดูว่าจะเป็นแนวโน้มเชิงบวกนะคะ เพราะว่า Q on Q เนี่ยบวกขึ้นมากกว่า ไตรมาสที่แล้วนะคะ แต่ในเรื่องของทางการเมืองก็ยัง มีความเสี่ยงอยู่นะคะ วันนี้ก็วุฒิสภาจะถกร่างพรบเงินกู้ 2 ล้านล้านในวาระที่ 2 วาระที่ 3 แล้วก็ทางคุณกรณ์จาติกวณิชนะคะ ก็จะยื่นศาลรัฐธรรมนูญตีความร่างดังกล่าวด้วยนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของม็อบนะคะ ก็เตรียมยื่น 20,000 รายชื่อต่อประธานวุฒิสภาในวันที่ 19 เพื่อถอดถอนสส 310 คนนะคะ ที่จะยกมือผ่านกฎหมายนิรโทษกรรมในวาระ 3 ก่อนที่จะส่งต่อไปให้ปปช.ชี้มูลความผิด เพราะฉะนั้นทางด้านการเมืองก็ยังมีความเสี่ยงอยู่นะคะ ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะสำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท คลาสสิก โกลด์ ฟิวเจอร์ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ